เพื่อนสนิทฉันอะเขามีปาร์ตี้สาวโสดแค่ว่าฉันจะไปไหนวะอะไรล่ะ
บอกเอาไว้ผม
นางแพทซะไงก็เพื่อนฉันตอนอนุบาลเราจะเพื่อนสนิทฉันเองอ๋อก็ไปสิจ้าปาร์ตี้สาวโสดนะจะไปได้ไง แต่ฉันก็ยังโสดอยู่นะ โหยแก ก็ปาร์ตี้สาวโสดไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเพื่อนแต่เราให้ไปเที่ยวไงแกกริบกริบนะไปเถอะโอเคฉันไปกันแหละ เบลล่าจะมาไหนหรอ อ๋อ คือฉันน่ะจะไป ปาร์ตี้สาวโสดของเพื่อนสนิทฉันตอนอนุบาลนะ แต่เธอทำงานเป็น นางแบบนะถ้ามีข่าวหลุดออกไปเธอเสียหายนะใช่เธอเสียหายนะ แน่ ตะวัน นี่ พี่ พวกแกสองคนอะเงียบกันบ้างก็ได้จ้ะเพื่อนเขาจะไปเที่ยว เขาไม่ได้ไปทำสิ่งไม่ดีจะอายทำไมจะกลัวทำไม พี่จะไปโปรโมทด้วยไงเข้าใจไหม นี่ลินเธอไม่รู้เหรอเธอไม่เคยไปทำแบบเธอไม่รู้หรอก ใช่ไหม พี่ ใช่ เบลล่าฉันว่าแกอยากไปเถอะเนี่ยแก ถึงแกไม่ไปเรียนพิเศษกับฉันฉันก็ไม่ได้ว่าแกหรอกแต่ถ้าแกจะไปอย่างนั้นฉันว่ามันอันตรายนะเว้ยงานแกอะ โอ้แก งานอะไรขนาดนั้นวะเอาฉันไปดีไหมเนี่ยอย่าไปเถอะไปสิไปไปไป งั้นฉันว่าฉัน ไม่ไปดีไหมแก ไปแหละนี่อย่ามาโยงจะไปไหนก็ไปไป เบลล่าฉันเตือนเธอแล้วนะอย่าไปใช่เบลล่าฉันเตือนเธอแล้วนะ อย่าไป งั้นพี่เราไปเถอะเดี๋ยวฉันจะไปสู่เธอที่โรงเรียนเอง ขอบคุณจ้าตะวันได้ดีจริงเลย งั้นถึงบ้านเราไม่สองควายแล้ว เธอจะจำเป็นหรือไม่ล่ะ ก็ได้นะ โอเครีบไปรีบมานะจ้ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายจ้าขอให้มีความสุขนะโอ้ย โอ้ยเราจะรีบขนาดนั้นเบาๆหน่อยก็ได้นะพี่ จ้า
ไปลงรับแม่พอ
เป็นห่วงเบลล่าจริงเลยแต่เราก็ห้ามคนอื่นไม่ได้จริงเนาะ แกขับตัวนี้ไม่ถึงง่ายหรอกอะไรยังไงอะซิ่งไม่เอา ซิ่งไม่เอาไม่เอาซิ่งถ้ามีคนรู้ว่าฉันซิ่งนะ โอ้ยตกงานแน่ไม่ตกงานหรอกนะ เนี่ย เข้าสี่แยกเนี่ยแกก็หนีละนะนะซิ่งเถอะซิ่งเถอะ เอาจริงเหรอแกเอาจริง ฉันจะโกหกแกทำไมล่ะซิ่งเลย จะดีเหรอวะเอาเลยจะรับผิดชอบเองแน่ใจนะแน่ใจจ้ะซิ่งเลย อุ้ยแกสนุกกว่าที่คิดอีกอะ โอ้ สนุกสนุกโอ้สนุกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย อุโมงค์อะไรเนี่ยโอ้ย แก แรงหน่อยดิวะ โอ้ยแกอุโมงค์ไม่รู้อะ โอ้ยล้อบุหมดแล้วเนี่ย จะไปไหวไหมแกเนี่ยน่ารำคาญจังเลย ทำเป็นไรไม่เป็น แกบอกฉันซิ่งนะ เนี่ยอย่ามาทอดไข่ทอดปลาปะน่ารำคาญ โอ๊ยโอ๊ยฉันควบคุมรถไม่อยู่แล้วอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเธอจะเข้าอุโมงค์อะไรเนี่ย แกแล้วมันบุแล้วอะทำไงดีขับให้ถึงบ้านนี่ยะ เฮ้ยจะขับแท็กซี่กลับ แล้วแกทำไมไม่กลับวันนี้เลยแท็กซี่มีให้แล้วขับวนที่ได้เลย แต่ ไม่ต้องมาสนตัวเองเลยสนฉันนี่แหละฉันจะตายแล้วกับแก โอ๊ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแกฉันไปรถไม่อยู่โอ๊ย แกเก็บเบรกสิยักเบรกฉันเบรกไม่ได้รถไปเองโอ๊ยโอ๊ยฉันเอามันไม่อยู่แล้วฉันควบคุมมันไม่ได้แล้ว ตูม โอ๊ยแกเมื่อกี้รถชนตรงนั้นน่ะรถบุเลยช่วยหน่อยจะฉันเจ็บมากเลยโอ๊ยแกจะตายให้ตายไปเถอะน่ารำคาญ รถเป็นไงเนี่ยฮือ แกช่วยฉันหน่อยเถอะแล้วพาฉันไปโรงพยาบาลที ไม่จ้ะ no สน no care ไม่ แล้วแกจะ ฉันคงต้องวิ่งไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ยโรงเรียนก็อยู่ห่างกันไม่นานฉันรำคาญแกจริงเลย น่ารำคาญแกแต่อย่าเพิ่งทิ้งฉัน ได้ไหม นี่ไม่ทิ้ง ลานจ้ะไม่บายเพียงรัก แต่แก ไปแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลยเหรอวะ อะไรเนี่ยเธอจะช่วยฉันไหมอะโอ๊ยเจ็บไปทั้งตัวเลย โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ยเจ็บเฮ้ยนี่ เธอเป็นอะไรเปล่าโอ๊ยฉันเจ็บไปทั้งตัวเลยอะตะวัน มีไหมเดี๋ยวฉันวิ่งไปโรงพยาบาลโอเคไหมโอเคโอเคโอ้ยโอ๊ยโอเคโอเค แล้วเธอเป็นไงเธอมาอยู่ที่นี่ได้ไง ฉัน คือ ลิลลี่อะ เขาทิ้งคือลิลลี่เขาบอกให้ฉันว่าซิ่ง แล้วฉันก็ซิ่งจนรถชนไปมาจนรถเบ๋ แล้วรถมันก็แฮง แล้วมันก็ควบคุมรถไม่ได้เลยฉันควบคุมมันไม่ได้เลย แล้วมันก็ชนจนฉันบาดเจ็บแต่ลิลลี่เขาลิลลี่ ไม่เป็นไรส่วนฉันเป็นคนเดียว ลิลลี่หายไปไหนอะ ลิลลี่เขาไปแล้ว ก่อนจะไปก็บ่นฉันชุดใจเลย ฮะลิลลี่เป็นคนสั่งให้เธอ ทำอย่างนั้นแล้วเธอก็บาดเจ็บ ลิลลี่ต่างหากที่มันต้องเป็นคนขอโทษเธอไม่ใช่เธอต้องเป็นคนขอโทษนี่นะจะบอกให้ เฮ้ย โอ้ยอย่าไปโทษกันเลยนะ แต่ฉันไปส่งมันเถอะ ไปถึงหรือยังไปถึงแล้ว บอกเลยว่าฉันบอกเลยนะ ฉันบอกแล้วว่าทำอย่างนั้น ดีนะ ฉันไม่เป็นไรมาก ไป ถึงบ้านละ ฉัน เฮ้ยพี่มัน อะไรเหรอ เธออย่าดูดีกว่าให้ฉันดูนะ คือฉันว่าเธออย่าดูดีกว่าฟังจากฉันดีกว่านะ โอเคอะไรเหรอทำอะไรโอเค พร้อมนะ โอเคพร้อม คือ ตอนที่เธอซิ่งอ่ะมีคนอัดคลิปเธอไว้ได้แล้วเขาก็ไปแชร์แล้วเขาก็บอกว่า เห็นหน้าเธอชัดมากเพราะเธอไม่ได้ติดฟิล์ม ป้ายเป็นรถสีรถเธอคือเป๊ะมากชัดมาก แล้วเขาก็มีภาพที่เธอล้มด้วยก็คือ ตอนเนี้ยมีสิทธิ์ว่าเธอจะโดนไล่ออกและเธอจะล้มละลายจากเงินที่เธอมีอยู่ ฮะ คือจะบอกอะไรให้นะ เธอไม่น่าเชื่อได้เลย เวลา ฉันเจ็บปวดมากๆเลยตะวัน ขา รถชนขาหัก แถมโดนตกงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสร้างขึ้นมาแบบประณีตมันหายไปหมดแล้ว ฉันพยายามสร้างโลกใหม่ให้ฉันมา โลกใบนั้นมันก็ทำให้ฉันละลาย จากคนที่จนๆกลายเป็นคนรวยในชั่วข้ามคืน จากชั่วข้ามคืนฉันก็ต้องตกอับ ไร้เงิน ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วตะวันไม่เป็นไรนะ ตอนเนี้ย พี่ก็ ไปอยู่ที่โรงเรียนแหละเมื่อกี้ฉันไปดูพี่มา พี่ยังเรียนไม่เสร็จดีไหมฉันจะทนฉันที่จะเป็นพิเศษแล้วเธอค่อยไปหางานดีทำแทนนะ โอเคไหม นายจะเอาจริงๆเหรอได้ ฉันช่วยเธอได้ฉันจะช่วยพยายามช่วยฉันช่วยได้แล้วกันเนาะ ฉัน จะบอกเธอไว้นะเพื่อนแท้มันก็มีแต่เพื่อนไม่ดีมันก็มีมากมาย จำไว้นะ ฉันจะจำ ฉันจะดูคนที่เขานั้นห่วงฉันมากจริงๆ คราวนี้ฉันจะไม่เรียกคนประสับประสาแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะไม่เป็นไรหรอก1 ปีผ่านไป ฉันขอโทษนะที่ต้องทำให้เธอกลายมาเป็นคน ขายของในเซเว่นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ฉันแค่มากะเย็น ฉันขอโทษจริงพอดีตังค์ฉันไม่พอ น่ะฉันก็ต้องส่งให้พี่ด้วยแล้วก็ส่งให้เธอด้วยฉันก็ไม่เหลียวเลยไม่เป็นไรหรอกเนี่ยฉันก็ดีแล้วแหละ <laughs> พี่เขาก็ดีนะ นะพี่ชื่อว่าพี่ลินเขาว่ามากะทุกครั้งเลยเขาจะอยู่เฝ้าฉันตลอดเขารู้ว่าฉันน่ะโดนอะไรมาบ้างเขาเลยสงสารก็เลยดูกะพี่ฉันเหนื่อยเขาจะให้ฉันพักแล้วก็เดี๋ยวเขาจะดูแลที่นี่เองอะแต่ฉันโอเคนะ จ้ะ
ก็บ่ใจ้มีมาก้าวก่าย
ไปนะ จะจบแล้ว อ่ะนะคะ ทุกคน รอบนี้พี่จะพูดในตอนท้ายของคลิปนะคะ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ทำคลิปละครเท่าไหร่ เพราะว่าคิดไม่ออกว่าจะทำละครไหนดี แล้วก็แบบบางคลิปมันก็ไม่ตรงเป๊ะเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็ได้มาคิดตอนว่าเดี๋ยวพี่สาขาจะได้ไปโรงเรียนแล้ว พี่ก็มาคิด ที่พี่เคยดูละครเห็นว่าเพื่อนแบบเพื่อนแท้เพื่อนไม่แท้ พี่ก็เลยลองเอามาทำเป็นละครในเกมซากุระนะคะ เพื่อนแท้นะคะเขาเป็นยังไง เพื่อนไม่แท้เขาเป็นยังไง เขาช่วยเหลือกันยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะ ทุกคนก่อนจะจบคลิปนะคะ ใครยังไม่ได้ดูจบฟังก่อน ฟังก่อน ใครดูยังไม่จบนะคะ ก็คือพี่อยากจะถามทุกคนว่าทุกคนนะคะ เคยเจอเพื่อนแท้หรือว่าเพื่อนไม่แท้ไหม อยากจะรู้มากๆเลยนะคะ อ่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ